ช่องนี้น่าโดนครับ ใช้นกเป็ดสายสีเขียวเข้มครับ โอ้ กระโดดใส่เหยื่อเลย ตกใส่เห็นพอดีครับเมื่อกี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ลมแรงครับ ว่าจะตีไปฝั่งหนึ่งแล้วมันดันไปตกฝั่งหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ไม่ทัน มาแล้วไม่ทันเหยื่อ โอ้ มีสะกิด มีสะกิด มีสะกิดอยู่ข้างกอหญ้าเนี่ยครับ น่าจะเป็นช่อนเล็ก เปลี่ยนมุมเรือ ช่อนเล็กไป ฝั่งนี้มา โอ้โห โอ้โห เสียดาย เมื่อกี้ผมกระตุกเหยื่อก่อน มันกัดไม่ทัน มา มีตัวมาเลย ตัวเล็กๆก็จะจัดให้ชมครับ อุ๊ย ตาม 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 มา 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 ไม้ต่อไป ไม้ต่อไป เอา ตีเผื่อทางนู้นน่ะ ลมแรงครับ มา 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 โอ๊ย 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 กัด อึ๊บ นี่ นี่ ว่าแล้วเชียว มันตามไงครับ ตามมาเมื่อกี้ หยุดเหยื่อรอครับ หยุดเหยื่อรอ ตามโหดๆหรือเปล่า ไซส์เนี้ย ตามแบบโหดๆก็เสร็จนกเป็ดสิครับ ของมันต้องลองครับผม